ว้าว ปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติ เธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่ หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้ เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา สโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋งเจ้าหญิงนิทรา เบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่งสโนไวท์ตอนนี้เลย มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ เธอกำลังสร้างบ้านไพ่อยู่หรอ ซินเดอเรลล่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ โรบินกับหนูน้อยทำให้บ้านไพ่สั่น ค่อยๆนะ ซินเดอเรลล่า สู้ๆ เธอเกือบทำสำเร็จแล้ว อย่าเข้าใกล้เธอเกินไป หนูน้อย เยี่ยมมากซินเดอเรลล่า บ้านไพ่สร้างเสร็จเรียบร้อย โอ้โอ ว้าว นี่มันบ้านไพ่หลังใหญ่เบ้อเร่อเลย พอแล้วโรบิน เธอต้องเก็บบ้านให้สะอาดนะ ระวังบ้านไพ่ด้วย โรบิน บ้านไพ่จะพังเอานะ ไอเดียเจ๋ง ใช้เวทมนต์มันจะได้ไม่พังลงมายังไงล่ะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย โอ้ไม่ เวทมนต์จะสิ้นสุดลงตอนเที่ยงคืน ไปกันเลย สาวๆ ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว ทำไมหรอ Rapunzel หรือว่าเธออยากได้อย่างอื่นนะ ว้าว นั่นมันขนมเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อยพูดถูกนะ เธอควรกินอาหารที่มีประโยชน์กว่านี้เยอะเลย รู้สึกหิวน้ำหลังจากกินลูกกวาดใช่ไหม อยากได้นี่ใช่ไหม โอ้ไม่ ขวดมันแตกหมดแล้ว เธอควรทำความสะอาดนะ เฮ้ย เหลืออีกอย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องซื้อ เธอดูรถเข็นไว้นะ Rapunzel ระวัง ดูอันตรายจังเลย โอ้โอ้ โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ไม่ เลอะเทอะไปหมดเลยอะ ดูเหมือนเธอจะมีปัญหาแล้วล่ะ Rapunzel ฉันว่านั่นมันไม่พอหรอกนะ เธอต้องทำความสะอาดยกใหญ่เลยล่ะ อาหารข้ามวันขอบคุณพระเจ้า ดีจังเลย ว้าว ไก่งวงนั่นน่ากินสุดๆ ฉันคิดว่าโรบินไม่ทันสังเกตเห็นเธอนะ ระวังบีสทำตัวดีๆสิ บีสขอไก่งวงสำหรับ2ที่ น่าอร่อย เดี๋ยว ไก่งวงไปไหนแล้วล่ะ บีสเธอต้องแบ่งให้เบลกินด้วยนะ แย่ที่สุด บีสทำตัวดีๆระหว่างที่เบลไปเข้าห้องน้ำนะ เธอยังหิวอยู่หรอ เค้กน่ากินสุดๆ ไม่นะ เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ เธอต้องแก้ไขเรื่องนี้นะบีส เย้ บีสทำอาหารสำหรับทุกคนเลย สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้านะทุกคน